ผ้าม่านควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลรีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ มีช่องสัญญาณให้เลือกช่องหนึ่งก็คือผ้าทึบ ช่องสองก็ช่องสองก็คือผ้าโปร่งช่องสามนี่จะเปิดปิดทั้งผ้าทึบผ้าโปร่ง อ่าเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ อ่านี่คือนี่คือช่องสามช่องสามก็คือจะจะ เปิดปิดได้ทั้งผ้าทึบผ้าโปร่งพร้อมกัน อ่าเนี่ยทั้งผ้าทึบผ้าโปร่งพร้อมกันช่องสาม นี่แล้วก็จะเปิดปิดพร้อมกันเปิดปิดพร้อมกันเลยช่องสามนี่ ออกทั้งผ้าทึบผ้าโปร่งไปพร้อมๆกัน ถ้าเป็นช่องหนึ่ง ถ้าเป็นช่องหนึ่งอย่างนี้ก็เฉพาะผ้าทึบอย่างเดียว นี่ ช่องสองช่องสองก็คือเฉพาะผ้าโปร่ง นี่ ขอบคุณครับ ถ้าเป็นช่องสามนี้จะช่องหมายเลขสามอย่างนี้ก็จะเป็นทั้งทั้งผ้าทึบผ้าโปร่ง นี่ใช้งานพร้อมกันสะดวกสบาย ไม่ต้องมาลุกนั่งลุกเปิดปิดตอนเช้าเปิดรับวิวได้สบาย ครับ